ในวิดีโอนี้นะครับเราจะทำการสอนนะครับวิธีการหาผลรวมคะแนนนะครับ โดยจะทำการใช้สูตรนะครับที่เราเรียกว่า sum นะครับ มันก็ย่อมาจากคำว่า summation ก็คือการหาผลรวมนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับให้เราสังเกตดูตัวอย่างของตารางก่อนนะครับ ซึ่งในตารางนี้นะครับประกอบด้วย รหัสนิสิตนะครับ ชื่อสกุล สาขา แล้วก็คะแนนเก็บ ซึ่งจะแยกออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ก็คือคะแนนในส่วนของ midterm ห้าสิบ คะแนน และคะแนนในส่วนของ final ห้าสิบ คะแนน นะครับ แล้วก็มีคะแนนรวมก็คือ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ได้มาจากคะแนน midterm บวกกับคะแนนในส่วนของ final นะครับ ซึ่งในส่วนของคะแนนรวมตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้สูตร sum นะครับ เพื่อที่จะทำการหาผลรวมนะครับ จากนั้นนะครับสังเกตว่าคะแนน midterm กับ final เนี่ยจะมีได้แค่ ห้าสิบ คะแนนนะครับ เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลเกินนะครับ ในส่วนที่เรากำหนดไว้เนี่ยนะครับ ก็จะมี ลักษณะที่แปลกขึ้นนะครับ ก็คือมีสีสันนะครับลงไปเรามีสีสันนะครับในแต่ละเซลล์นะครับ แล้วก็เป็นตัวหนานะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นการจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะครับ ตรงนี้เงื่อนไขก็คือว่าถ้าข้อมูลที่เราป้อนลงไปเนี่ยนะครับ มากกว่า ห้าสิบ นะครับ เราก็จะทำให้มันเป็นสีส้มนะก็เป็นตัวหนาโอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับ เราจะทำการ หาผลรวมของคะแนนก่อนนะครับ ซึ่งการหาผลรวมของคะแนนนะครับ ทำได้ไม่ยากนะครับ วิธีการทำก็คือให้เรากดเครื่องหมาย วิธีการแรกก่อนแล้วกันนะครับ ให้เรากดเครื่องหมายเท่ากับ แล้วพิมพ์คำว่า sum ลงไป นะครับ แล้วให้ พิมพ์เครื่องหมายเปิดวงเล็บนะครับ ทีนี้สังเกตว่านะครับ เวลาที่เราพิมพ์เปิดวงเล็บไปเรียบร้อยปุ๊บ จะมี number หนึ่งปรากฏขึ้น เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับให้เราพิมพ์ชื่อของเซลล์นะครับ ตรงนี้คือเซลล์ ดี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เราก็จะพิมพ์ ดี ยี่สิบเอ็ด ตามด้วยโคลอน นะครับ แล้วก็ตามด้วย อี ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปิดวงเล็บนะครับ ตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ จากสูตรตรงนี้นะครับ หมายถึงการหาผลรวมนะครับ ตั้งแต่เซลล์ที่ ดี หนึ่ง อ่าขอโทษทีครับ ดี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถึง อี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ สูตรนะครับของการหาผลรวมนะครับ จากนั้นเราก็กด enter ปุ๊บนะครับ คะแนนรวมก็จะถูกรวมมานะครับ แล้วก็ตอบคือ แปดสิบ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการเปลี่ยนนะครับ จากตัวอย่างนะครับ จาก สามสิบห้า เปลี่ยนให้เป็น สามสิบ คะแนนรวมก็จะเปลี่ยนไปนะครับ นี่คือวิธีการหาผลรวมวิธีแรกนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรของการหาผลรวมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ตรงข้างๆนี้แล้วกันนะครับ คือจะต้องตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ sum นะครับ แล้วก็ตามด้วยเซลล์ เริ่มต้นนะครับ ตามด้วยโคลอน แล้วตามด้วยเซลล์ สุดท้ายนะครับ นี่คือ รูปแบบของ การใช้สูตร sum นะครับ ก็คือต้องพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ นะครับ แล้วตามด้วย sum เปิดวงเล็บนะครับ ตามด้วยเซลล์เริ่มต้น ใช้เครื่องหมายโคลอน แล้วก็ตามด้วยเซลล์สุดท้ายหรือเซลล์สิ้นสุดนะครับ จากตัวอย่างนะครับ เซลล์เริ่มต้นก็คือ ดี ยี่สิบเอ็ด เซลล์สิ้นสุดก็คือ อี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์คือ เจ็ดสิบห้า นะครับ เรามาลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการพิมพ์สูตรลงไปเนี่ยนะครับ เราจะต้องพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับลงไปก่อน จากนั้นก็พิมพ์ชื่อสูตรลงไปเลยนะครับ ถ้าเรารู้สูตรนะครับ จากนั้นก็ พิมพ์เครื่องหมายเปิดวงเล็บ นะครับ แล้วให้พิมพ์เซลล์เริ่มต้นและเซลล์สุดท้ายนะครับ หรือเซลล์สิ้นสุด เซลล์เริ่มต้นตรงนี้คือ ดี ยี่สิบเอ็ด ตามด้วยเครื่องหมายโคลอน แล้วก็เซลล์สุดท้ายคือ อี ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เครื่องหมายปิดวงเล็บนะครับ จากนั้นก็ enter นะครับ เราก็จะได้ผลรวมมาแล้วนะครับ อีกวิธีการหนึ่งนะครับ ก็คือ ทำเหมือนเดิมนะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ แล้วตามด้วยคำสั่งก็คือ sum นะครับ ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องมาพิมพ์ ดี ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ อี ยี่สิบเอ็ด ต่อไปแล้วนะครับ เราก็เพียงแค่นะครับ เอาเมาส์มาคลิกนะครับ จากนั้นสังเกตนะครับ จะมีตัว D ดี ยี่สิบเอ็ด ปรากฏ แล้วก็เราก็ลากไปยังจุดสิ้นสุดนะครับ ก็จะเป็น อี ยี่สิบเอ็ด นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น จากนั้นก็กดเครื่องหมาย พิมพ์เครื่องหมายปิดวงเล็บ แล้วก็ enter นะครับ นี่คือวิธีการเพิ่มสูตร sum ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกที่ฟังก์ชันนะครับ อีกวิธีการหนึ่งนะครับ คือคลิกที่ฟังก์ชันตรงนี้ นะครับ เมื่อเราคลิกที่ฟังก์ชันเนี่ยนะครับ ก็จะมีหน้าต่างฟังก์ชันปรากฏขึ้นนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ฟังก์ชัน sum นะครับ ซึ่งนะครับวิธีการเลือกฟังก์ชัน sum ตรงนี้อย่างก่อนอื่นนะครับ ให้เลือกประเภทก่อน ก็คือที่ใช้ไปล่าสุดทั้งหมดการเงิน วันที่และเวลานะครับ เราสามารถเลือกที่ทั้งหมด แล้วก็ search นะครับ ค้นหา sum นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับก็ให้อ่านนิดนึงนะครับ ก็คือ sum เนี่ย บวกจำนวนทั้งหมดในช่วงของเซลล์นะครับ จากนั้นก็กดตกลง ก็จะปรากฏนะครับช่วงของเซลล์นะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ จากตัวอย่างก็คือ ดี ยี่สิบสอง ถึง อี ยี่สิบสอง นะครับ จากนั้นให้สังเกตนะครับ ข้อมูลในช่วงของเซลล์ตั้งแต่ ดี ยี่สิบสอง ถึง อี ยี่สิบสอง เนี่ยคือ สามสิบ กับ ห้าสิบเอ็ด ก็คือตัวนี้นะครับ สามสิบ และ ห้าสิบเอ็ด ผลลัพธ์ก็คือเป็น แปดสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ เลือกช่วงเซลล์เองนะครับ เราก็สามารถที่จะ เข้ามา ระบายนะครับ ตรงนี้เลือกตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับ สังเกต argument ของฟังก์ชันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ หรือเราต้องการเปลี่ยนตัวอื่นนะครับ เช่นนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้สังเกตนะครับ argument นะครับจาก ดี ยี่สิบสอง ก็เป็น ดี ยี่สิบสี่ นะครับ ผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลือกที่เป็น ดี ยี่ ดี ยี่สิบสอง ถึง อี ยี่สิบสอง นะครับ จากนั้นเมื่อเราเห็นว่าคำตอบถูกต้องแล้วก็กดที่ตกลงนะครับ ก็จะได้ผลรวมที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้เราจำเป็นต้องมานั่งทำทุกทุกทุกเงื่อนไขเลยหรือเปล่านะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ใน Excel ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะทำการคัดลอกนะครับรูปแบบในในเซลล์ต่างๆได้นะครับ วิธีการที่จะทำการคัดลอกนะครับ ให้เรามาดูที่มุมล่างขวามุมล่างขวานะครับของแต่ละเซลล์นะครับ เมื่อเราเอาเมาส์มาชี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายกากบาท จากนั้นให้เราคลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากไปนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ลากไป เมื่อเราปล่อยปุ๊บนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ Copy สูตรมาให้เรานะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะตรวจสอบนะครับว่ามันถูกต้องไหมโดยการคลิกนะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่าเป็นการหาผลรวมถูกไหมนะครับ โดยดูที่แถบสูตรตรงนี้ ตรงนี้ก็คือการหาผลรวมของ ดี ยี่สิบสาม ถึง อี ยี่สิบสาม นะครับ ก็ถูกต้องแล้วนะครับ แค่นี้ก็เป็นการสร้างนะครับตารางเพื่อทำการหาผลรวมคะแนนนะครับง่ายๆนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมาทำการจัดรูปแบบตามเงื่อนไขก่อนนะครับ ทีนี้การจัดรูปแบบตามเงื่อนไขตรงนี้เราต้องรู้เงื่อนไขของเราก่อนว่าคืออะไรนะครับ จากตัวอย่างเงื่อนไขของเราก็คือว่าจะทำการตรวจสอบข้อมูลว่าถ้าเกิดมีการพิมพ์ข้อมูลเกินกว่า ห้าสิบ คะแนนลงไป ก็จะให้มันเป็นช่องสีส้มแล้วก็เป็นตัวอักษรหนาใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีการจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะครับ ก็จะอยู่ที่เมนูรูปแบบนะครับ จากนั้นก็กดที่การจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะครับ ก็จะมาดูนะครับว่าเงื่อนไขที่หนึ่งของเราคืออะไรนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งของเราคือการกำหนดค่าในเซลล์นะครับ จากนั้นกำหนดให้มากกว่านะครับ แล้วก็พิมพ์ค่าที่เรากำหนดนะครับ ตรงนี้ผมจะพิมพ์มากกว่า ห้าสิบ จากนั้นถ้าเกิดเราพิมพ์ข้อมูลลงไปในช่องตรงนี้นะครับ แล้วมันเกิน ห้าสิบ คะแนน อยากให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็มากดที่รูปแบบ จากตัวอย่างนะครับ ผมจะกำหนดที่ลวดลายนะครับ ให้เป็นสีส้มนะครับ จากนั้นก็แบบอักษรให้เป็นตัวหนานะครับ แล้วก็กดที่ตกลงนะครับ จากนั้นก็กดที่ตกลงอีกหนึ่งรอบนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้แปรงนะครับ เพื่อที่จะทำการคัดวางรูปแบบนะครับ ที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ โดยกดที่แปลง แล้วก็เลือกนะครับ พื้นที่ที่เราต้องการนะครับ แค่นี้นะครับ ก็จะปรากฏรูปแบบถ้าเกิดเราทำการกรอกข้อมูลเข้าไปผิดนะครับ จากตัวอย่างเดี๋ยวผมจะกรอกข้อมูลเป็นจาก ห้าสิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็น สี่สิบห้า แล้วก็กด enter ปุ๊บนะครับ เมื่อเรากด enter นะครับ ข้อมูลถ้าเกิดมันไม่ตรงเงื่อนไขนะครับ มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดมันตรงเงื่อนไขก็คือมันมีข้อมูลมากกว่า ห้าสิบเอ็ด เออขอโทษทีครับ มีข้อมูลมากกว่า ห้าสิบ นะครับ ก็จะมีแถบปรากฏนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนานะครับ จากตัวอย่างผมกรอกเป็น ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ enter นะครับ ก็จะมีแถบสีส้มปรากฏนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนานะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการตรวจสอบการป้อนข้อมูลลงไปในช่องแต่ละเซลล์ได้อย่างถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดเรามีการป้อนข้อมูลลงไปผิดนะครับ ก็จะมีข้อความเข้ามาเตือนนะครับ หรือว่ามีแถบสีขึ้นมาเตือน เราก็สามารถที่จะทำการแก้ข้อความเหล่านั้นได้นะครับ หรือว่าแก้ข้อมูลเหล่านั้นได้นะครับ